สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ MAG-a-SEEN ยีนยีนยีน
เย้
ยีน
มี MAG-a-SEEN ตอนใหม่แล้วและรายการปกติล่ะ
ไม่รู้
<laughs> อ้าววันนี้เรามา MAG-a-SEEN ในเรื่อง
แฟนเดย์แฟนกันแค่วันเดียวเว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 ียว
เย่เรามารีวิวหนังไทยมั่งหลังจากรีวิว หนังฝรั่งหนังเกาหลี วิเลยยังไม่ได้รีวิวหนังญี่ปุ่นเนาะ
เรื่องอะไรเอาอีก เอ้ยเขาไม่ค่อยมีผลงานแล้วนี่หว่า
นี่ อ่ะก็แฟนเดย์นะครับเป็นหนังไทยจากค่ายน้องใหม่
ใหม่มาก
ใหม่มากเป็นเรื่องแรกของค่ายนี้ด้วยนะแต่ว่าฟังชื่อค่ายแล้วอาจจะแบบ เอ๊ะน้องใหม่จริงหรือเปล่า ก็เป็น หนังใหม่จากค่าย GDH นะครับ GDH เพราะเมื่อก่อนนี้เขาเป็น GTH ตอนนี้เขาเป็น GDH อ่า
เรื่องนี้กำกับโดย คุณบรรจงปิอะไรเนี่ยปิสัญธนะกูล
พี่โต้งบรรจงนะครับก็ผลงานก่อนๆของพี่โต้งก็คือ
กวนมึนโฮ
โกเมนโฮ ซึ่งหลายๆคนก็เลยหวังว่าเรื่องนี้มันอาจจะสไตล์เดียวกับโกเมนโฮหรือเปล่าเพราะว่ารูปแบบเรื่องมันคล้ายกัน
เดี๋ยวเราค่อยคุยกันหนังยาว140นาทีนานอยู่นะ
อืม ใช่นานนานอยู่นานอยู่นานอยู่
นานนะนั่งนั่งรู้สึกว่ายังไม่จบเหรอ เรื่องนี้นำแสดงโดยเจ้าเดิมอ่ะคือผูกขาดกันอ่ะเอออารมณ์เหมือนแบบต้องแบบหนังท่านมุยก็ต้องเป็น <laughs> พี่อะไรนะลืมชื่อพี่แกคนนั้นตลอดเลยก็คุณเต๋อนะคะเต๋อฉันทวิชช์นะคะธนะเสวีแล้วก็มีนางเอกชื่อคุณมิวนิษฐาจิรยั่งยืน
พูดตรงๆนะผมไม่เนื่องจากผมไม่ใช่แฟนหนังไทยไม่ใช่แฟนละครไทยคือพี่เต๋อเนี่ยผมรู้จักนะแต่ว่าน้องมิวเนี่ยผมเพิ่งเคยเห็นจากหนังเรื่องนี้ครั้งแรกเลย
เดี๋ยวจะบอกว่าเหมือนกันมันคือไม่ได้ดูละครช่องรายการฟรีทีวีเท่าไหร่ไง
อืม
เออ
และเรื่องย่อของเรื่องนี้
เอาเรื่องย่อจริงๆก่อนไหมหรือจะอยากได้เรื่องย่อแบบที่เรารู้สึกว่าเราอยากย่
เอาเรื่องย่อแบบเราเลย
อแบบเราเหรอตอนส้มดูไปนะส้มก็ถ้าจะให้สรุปเรื่องสั้นๆก็คือเป็น
อืม
ความรักหนึ่งวันของชายโรคจิต stalker คนหนึ่ง <laughs> ไม่เอาไม่เอาเอาในเรื่องย่อของหนังเขาก่อนเลยกัน
อืม
เรื่องของเรื่องคือมีตัวละครเป็นเหตุการณ์อยู่ในบริษัทหนึ่ง
อืม
มีฝ่ายไอทีที่ช่างจืดจางจืดจางชื่อเด่นชัยนะคะไม่มีใครสนใจเขาเลยจนกว่าคอมจะเสีย เหตุการณ์นี้มันช่างสะเทือนใจจริงๆเหมือนข้าพเจ้ามากเลย
สำหรับคนสายไอทีแล้วเด่นชัยเนี่ยเป็นตัวแทนที่ ก็ค่อนข้างตรงนะ
อ่า
ค่อนข้างตรงระดับหนึ่งนะ
อ่าระดับหนึ่งไม่ใช่ทุกคนนะ
ไม่ใช่ทุกคน
อ่ะแล้วทีนี้เขาก็มารู้สึกประทับใจกับสาว marketing คนหนึ่งที่จำชื่อเขาได้ จากนั้นมาเฮียก็เป็นแฟนพันธุ์แท้ เป็น stalker ตัวจริง ติดตามเธอทุกวินาที รู้ไปเสียทุกอย่างนะคะแม้ว่าจะไม่เคยเข้าไปคุยด้วยเลย แต่ว่ามาวันหนึ่งก็จะมีเหตุการณ์ที่ทำให้ทั้งบริษัทเนี่ยก็ได้ไปเที่ยวฮอกไกโด
อืม
แล้วเหตุการณ์ที่ฮอกไกโดก็เกิดเหตุการณ์ที่ว่านางเอกความจำเสื่อมซึ่งเดี๋ยวเราจะไปคุยกันตอน spoil แล้วกันเนาะ
ใช่
พระเอกก็สวมรอยจ้า เป็นแฟนกันหนึ่งวัน อันนี้ก็คือเป็นที่มาเนื้อเรื่องทั้งหมด
อืม
นะ
ก็ตัวหนังใช้การเกริ่นเรื่อง ค่อนข้างนานอยู่นะกว่าจะถึงคำว่าแฟนเดย์
ใช่ ครึ่งชั่วโมง
เกือบครึ่ง เออ รู้สึกว่าเกือบเหมือนเกือบครึ่งเรื่องเลยคือนานมากอ่ะ
ครึ่งชั่วโมงได้กว่าจะเปิดชื่อเรื่องมา
อืม
โดยรวมของหนังเรื่องนี้สไตล์เป็นหนังสไตล์โรแมนติก
ใช่โรแมนติก drama นิด
แต่ว่า comedy ไหมถ้าเทียบกับกวนมึนโฮแล้ว
ๆคือผมอะไม่เคยดูคือเหมือนโฮ
comedy กวนมึนโฮอ่ะหา
อืม
แต่เรื่องเนี้ยคือถ้าใครคาดหวังว่าจะได้
อืม
feeling แบบกวนมึนโฮเนี่ยก็ไม่ใช่เลยนะคะจะเป็นลักษณะของความรู้สึกที่มันเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นมีความเป็น
อืม
drama นะในส่วนของตรงเนี้ยเนี่ยถ้าใครอยากจะไปดูหนังอะไรที่มันแบบบันเทิงล้านลาแบบ
อืม
GTH ที่เราเคยคาดหวังทุกทีแบบรถไฟฟ้ามาหานะเธออะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่นะ
ไม่นะหนังออกสไตล์ค่อนข้างเรียบๆด้วยซ้ำไป
เรียลและเรียบ
อืม
ความรู้สึกว่าจะพีคของเรื่องนี้เนี่ยที่แบบ จะให้แบบพีคแล้วแบบอินมากเนี่ยรู้สึกว่าอาจจะยังไม่ถึงขั้น
อืม
แต่ถ้าถามว่าดูแล้วยิ้มได้ทั้งเรื่องไหมคำตอบคือดูได้ยิ้มได้ทั้งเรื่อง
ใช่
มันจะความรู้สึกเหมือนเนิบๆเหมือนเรานั่งรถรางชมวิวอ่ะมันจะไม่ค่อยมีขึ้นขึ้นลงลงเท่าไหร่อาจจะมีแบบแค่รู้สึกว่าอยู่ๆเบรกกระทันหัน
อืมไปเรื่อยๆอืม
มันจะเป็นความรู้สึกแบบการดูหนังเรื่องนี้จะแบบ หนังรถรางนึ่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 งอยู่ๆก็หยุดกึกฮะ
อืม
ฮะ อ่ะ ถึงที่แล้วเหรออะไรประมาณนั้น
อืมช่วง drama มันก็ไม่ได้แรงนัก ก็เป็น drama เนื้อเรื่อง ธรรมดาผมดูไม่ได้แรงนัก
แต่ที่น่าสนใจก็อาจจะเป็น คือเรื่องนี้เนี่ยถ้าเป็นเด็กๆเนี่ยอาจจะไม่ค่อยอินนะเพราะว่าเนื้อเรื่องมันจะเป็นค่อนข้างยุควัยคนวัยทำงาน
อืม
โอเคบางคนถ้ามีประสบการณ์ที่ใกล้เคียงเนี่ยอาจจะสามารถที่จะเข้าถึงบทได้เข้าถึงบทของตัวละครได้ดี
อืม
แต่ถ้าใครที่ไม่มีประสบการณ์ร่วมเนี่ยอาจจะค่อนข้างอืดไปนิดนึงสำหรับหนังเรื่องนี้แต่ที่ค่อนข้างชอบมากเลยสำหรับส้มก็คือรอยยิ้มของนางเอกน้องมิว
อืม
ยิ้มแล้วสดใสเหลือเกิน
อืมดูแล้ว รู้สึกดีมากอ่ะ
ใช่ไอ้ที่ยิ้มตลอดเรื่องยิ้มนางเอกทั้งนั้นเลยนะ ส่วนเต๋อเนี่ยก็ถือว่าดีเพราะว่า คือในความรู้สึกของหนังที่เต๋อเล่นนะคะไงก็เป็นเต๋อตลอดเลยอะ
อืม
เออเนี่ยต้องบุคลิกประมาณนี้แต่พอมาเรื่องเนี้ยฉีก
อืมเขาดูเป็นไอทีกายได้ ก็ใกล้เคียงนะ
อืม
อืม
แล้วก็มีการปรับลุครู้สึกเหมือนทำให้อ้วนขึ้นหน่อยด้วยปะ เหมือนเขาจะอ้วนขึ้นนิดนึงนะแล้วก็กลมเลยแหละหน้าน่ะ
อืม
แล้วก็ทำผมเนี่ยทุกคนน่าจะเห็นแล้วถ้าดูดีๆก็คือในเรื่องนี้เขามีทำเอฟเฟกต์ฟันด้วยให้มันดูแบบหน้าไม่หล่อเท่าเดิม
อืม อืม
แต่ยังไงมันก็ยังดูดีอยู่นะ <laughs> เมื่อเทียบกับไอทีกายจริงๆของแท้เนี่ย
ไอทีกายจริงๆเขาบอกเลยมันดูซกมกกว่านี้ <laughs> ว่าจะมีไอทีกายคนไหนมาด่าไหมเนี่ยแต่ผมก็ไอทีกายนะครับ
อันนี้ก็เป็น IT Girl นะคะ แล้วเราในส่วนของตัวละครอีกคนนึงพี่ตุ้ยทีละอะไรนะ
ธีรพัฒน์สัจกุล
อ่าเรื่องนี้
กูจะบอกว่าเห็นหน้าเขาคุ้นมากเลยแต่ผมนึกชื่อเขาไม่ออก
เฮ้ยพี่เขาหล่อนะเรื่องเนี้ย
อุ้ยเขาหล่อมากอุ้ยตอนนี้เขาอายุได้ เยอะแล้วมั้ง
ยิ่งแก่ยิ่งหล่ออ่ะ
อืม
คนอะไรยิ่งแก่ยิ่งหล่อ
ดูมาดเป็นแบบ เออมาดเป็นบอสมากอ่ะ
อ่า
อืม
ส่วนเรื่องวิวสถานที่เที่ยวนี้เนี่ยก็ได้สปอนเซอร์เป็นคิโรโรรีสอร์ทเป็นสกีรีสอร์ทที่ฮอกไกโด
อืม
นะคะมุม คือถ้าประสบการณ์ส่วนตัวเนาะถ้าเทียบกับในหนังกับของจริงแล้วเนี่ยเรายังรู้สึกว่าวิวที่เราเห็นจากของจริงอะสวยกว่าในหนัง
อืม อืม
ตัวเองยังไม่เคยไปฮอกไกโดนะแต่ว่าก็เคยเห็นวิวอารมณ์คล้ายๆประมาณนี้แล้วแหละ ในส่วนอ้อถ้าใครไปดูหนังเรื่องนี้นะคะไปดูซื้อตั๋วคู่เนี่ยจะมีชิงรางวัลด้วยนะไปเที่ยวรีสอร์ทฮอกไกโดเนี่ยแหละรีสอร์ทอันเนี้ยคิโรโรรีสอร์ท
อืม
โอ้จะว่าไปเนี่ยภาพของเรื่องวิวเนี่ย มันอยู่ในรีสอร์ทเยอะไปหน่อยนึงนะอาคารเยอะไปหน่อยนึง จะเป็นเพราะว่าหิมะมันไม่มีอะไรให้ถ่ายด้วยมั้ง โล่งโจ้งเลย
เนื้อเรื่องมันไปอยู่ในนั้นซะ ส่วนใหญ่ด้วยอะ
อืม
มันออกมาข้างนอกตอนช่วงที่แบบ ช่วงกลางเรื่องไปแล้วอ่ะ
อ่า
อืม
คือจริงๆ เรื่องนี้เขาไปถ่ายทำสถานที่สำคัญของฮอกไกโดหลายจุดมาก
อืม
เพราะว่าจะมีเหมือนเป็นแบบเหมือนเป็นปักธงของนางเอกอะต้องไปไปไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ในความรู้สึกเราเนี่ย อาจจะเป็นจุดด้อยหน่อยหนึ่งที่เขาไม่สามารถถ่ายให้สถานที่มันดึงดูดน่าประทับใจไม่เหมือนอย่างตอนกุยมุนโฮอย่างเงี้ย คือ เอาเรื่องอื่นๆก็ได้ของ GTH น่ะ เรารู้สึกว่ามัน ยังไม่ค่อยดีพอในเรื่องของการดึงให้สถานที่มันดูโดดเด่นขึ้นมาให้รู้สึกอินด้วยอะไรด้วย
อืม ส่วนตอนฉากจบก็ขอพูด เดี๋ยวเราเอาไปพูดเต็มๆตอนช่วง spoil แต่ฉากจบนะขอบอกว่ามันก็ยังเป็นสไตล์ของ GDH
อ่า
เป็นจบลักษณะนี้ไม่บอกแล้วกันว่าลักษณะยังไง
ถ้าใครเป็นแฟน GTH ก็น่าจะเข้าใจได้อยู่ว่าจบ
อืม จบ
สไตล์ GTH
GTH เนี่ยมันเป็นยังไง
อ่า
อืม
ให้กี่คะแนน
ผมให้8นะเรื่องนี้
ให้7
อืม
เพราะไม่อินบอกเลย
คือผมก็ไม่ถึงกับอินมากแต่ว่าก็คือดูแล้วก็รู้สึกว่าโอเคกับในเรื่องไปได้ตลอดอะ ยังจุดพีคมันก็คือมันก็ยังดูพีคไม่สุดนะ
อืม
แต่ก็คือดูแล้วก็รู้สึกว่าโอเค feeling good โอเคอยู่
อืม
อืม
โอเคในส่วนของ MAG-a-SEEN ตอนช่วงแรกของเราก็จบแล้ว
อืม
ก็ถัดไปนะคะเราจะเข้าสู่ช่วง MAG-a-SEEN spoil ยับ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 
ยับ
มา spoil กันเลยดีกว่าอุ้ยเปิดมาเนี่ยนะพระเอกนี่แบบว่า คือ คุณชื่ออะไรนะเด่นชัยแหมจะลืมชื่อเขาละเด่นชัยนี่ก็ทำตัวว่าแบบเนิร์ดอะปากเสียด้วยอะคนไอทีเป็นอย่างนี้ป่ะ
เด่นชัย ไม่ผมว่าจริงๆคนไอที ไม่ขนาดนี้
แต่อาจจะเป็นบางคน
อืมบางคนอาจจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าไอ้เรื่องที่ว่า พูดอะไรที่พูดศัพท์เฉพาะที่คนอื่นไม่รู้เรื่องอ่ะ
อันเนี้ยใช่
อันนี้ใช่
แต่ว่าเรื่องเนี้ยเหมือนพระเอกมีปัญหาในเรื่องการเข้าสังคมนิดนึงคือเป็นคนที่รู้สึกว่าทำไมทุกคนจะต้องพูดโกหก
อืม
การโกหกคือการเข้าสังคมอย่างหนึ่ง
อืม
ซึ่งเขารู้สึกว่าเขาเป็นคนพูดตรงๆแต่จริงๆปัญหาของตัวละครตัวนี้มันไม่ใช่เรื่องของการพูดตรงนะเป็นคนไม่รู้จักกาลเทศะมากกว่า
อืม
อะไรที่ควรพูดกับไม่ควรพูดในบางเวลา
อืม อืม
อันนี้เป็น character ของตัวละครนี้
อืม
แต่จริงๆแล้วไอที man ในห้องเดียวกันที่ทำงานอยู่ร่วมกันเขาก็ดูโอเคนะก็ดูเป็นคุดี
แต่คือไม่คือคนอื่นเราไม่เห็นละเราจะเห็นแต่ไอตัวที่เป็นไอหัวหน้าไอเตาแว่นอ้วนนั่นน่ะ
<laughs> อ่า
อืมอันนั้นอ่ะเป็นลักษณะไอทีกายที่แบบ friendly อ่ะ
อ่า
อืม
ซึ่งตัวละครเอกนี้เลือกที่จะเป็นสาย dark นะ
<laughs>
<laughs> สายทำตัวเป็น
ไม่สนใจไม่สุงสิงกับใคร
ไม่สนใจใคร ปากเสียเชียว
แต่ดันไปชอบนางเอก
นางเอกสวยมากในเรื่อง
อืมน่ารักมากผม
ใช้คำว่าน่ารักดีกว่า
อืมผมว่าน่ารักมากดูแบบ
สวยบวกน่ารัก
คือเขาแต่งหน้าได้ดูเรียวอ่ะดูเป็นผู้หญิงจริงๆอ่ะที่ไม่ได้ประดิษฐ์ประดอยหน้าตาให้แบบ เวอร์วังอลังการอ่ะ
แล้วรอยยิ้ม
อืม
ชอบรอยยิ้มเธอมากเลยเรื่องนี้
อืมมันทำให้แบบดูแล้วรู้สึกว่าเออเธอน่ารักในแบบของเออผู้หญิงจริงๆอ่ะ
อ่า
อืม
มีความเป็นออฟฟิศมีความเป็นเสมือนออฟฟิศจริงๆไม่ค่อยดูเป็นของปลอมเท่าไหร่
อืม
มีการเมาส์มีนินทาเจ้านายกินเด็กอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือเรื่องนี้พี่อะไรนะทำไมลืมชื่อแกเมื่อกี้ยังพูดถึงพี่ตุ้ยเออพี่ตุ้ยก็กินเด็กอ่ะเออ
พี่ตุ้ยอะพี่ตุ้ย อืม
เรื่องนี้เนี่ย ถ้าเราดูจนจบเนี่ยเราจะรู้เลยว่านางเอกเนี่ยนิสัยของนางเอกเนี่ยไม่ใช่คนดีเท่าไหร่คือเป็นคนธรรมดา
อืมเป็นคนธรรมดาคือจะ เห็นได้ชัดเลยว่านางพฤติ ยังไงการมองของนางเอกต่อพระเอกอ่ะ จะบอกว่าเหมือนผู้หญิงทั่วไปก็ได้นะ
ใช่
คือจะมองลุกก่อน คือมองลุกพระเอกแล้วลุกนี้ไม่ได้อ่ะถึงเธอมาจีบฉันฉันก็ไม่เอาอ่ะ
อืม
อืม
แล้วก็ ฉากตอนที่พูดถึงตอนท้ายไปเลยแล้วกันตอนที่นางเอกเนี่ยรู้ความจริงว่าตัวเองเป็นเมียน้อย
อืม
ของผู้จัดการน่าจะเป็นผู้จัดการแหละ
อืม อืม
เป็นเมียน้อยผู้จัดการก็ยังแบบเหมือนไม่เชื่อตัวเองอะแต่ถ้าย้อนกลับไปฉาก
อืม
flashback อ่ะไม่ใช่ flashback ย้อนไปก่อนหน้าที่นางเอกจะรู้ความจริงว่าตัวเองเป็นเมียน้อยผู้จัดการเนี่ย
อืม
จะรู้เลยว่า จะเห็นว่านางเอกเนี่ยแบบ เฮ้ย รู้จักกับผู้ชายคนนี้แค่วันเดียวตอนแรกก็ยังไม่ค่อยเชื่อด้วยซ้ำว่านี่เป็นแฟนจริงๆหรือเปล่า
อืม
แต่ในตอนกลางคืนเธอรุกค่ะ
อืม
เธอเป็นคนนำก่อนจุ๊บกันแล้วก็ถอดเสื้อด้วยอะไรเงี้ยปลดกระดุมแล้วอะไรเงี้ยคือมันบอกเลยว่าตัวละครตัวเนี้ยไม่ใช่
ไม่ใช่สาว innocent นะ
สาว innocent แล้วลึกๆอ่ะ เขาสิ่งที่เขา present ออกมาคือเขา present ว่าเขาเป็นคนดี มีศีลธรรมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่าพอดูพฤติการของเธอแล้วทุกอย่างอ่ะ คือตัวละครตัวนี้ real นะเป็นคนจริงๆ
อืม
สิ่งที่แสดงออกกับส่วนลึกของข้างในอ่ะต่างกัน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยความในขณะที่เต๋อเนี่ยเป็นผู้ชายที่แบบดูแบบไม่ค่อยจะน่าสนใจ
อืม
แต่จริงๆแล้วเป็นคนดีมากอ่ะไม่ฉวยโอกาส ให้เกียรติแบบ คืออย่าดูคนแต่เปลือกอะเรื่องเนี้ย
อืม
เพียงแต่ว่ามันไม่ใช่ประเด็นหลักของเรื่องแต่เราคือสิ่งที่เราดูแล้วเราสัมผัสได้ก็คือตัวละครนางเอกเนี่ยแหละ ตรงเนี้ยมันแบบจี๊ดมากเลยแบบเฮ้ยคือคนที่ present ตัวเองออกมาเป็นแบบเนี้ยแต่ลึกๆแล้วอะ inner ข้างในเขาอะไม่ได้เป็นอย่างที่ present เลยไง
อืม
อันนี้เป็นสิ่งที่สะกิดใจเรานะ
อืม ส่วนตัวละครเด่นชัยเนี่ยก็เป็นแบบ หนุ่มจืดแต่ว่าคือ จริงใจอ่ะ
ไม่ดูจริงใจจริงๆ
ไม่ จะว่าจริงใจหรือเปล่าวะ
ดู creepy อย่างที่แบบมันดูเขาเรียกดูน่ากลัวนะเพราะว่าเรื่องนี้พระเอกอะ เหมือน stalker มากเลยอะ
อืม
รู้ไปหมดเลยว่าวันที่เท่าไหร่คือเป็นคนแบบ ดูรายละเอียดอะนางเอกชอบกินอะไรมันไปดูได้ยังไงวะมันตามเลยนะถ้าอย่างนี้มันต้องตามนะ
มันเป็นลักษณะเหมือนโอตาคุอ่ะ
เออ
อืมอารมณ์ประมาณแบบถ้าอยากจะรู้อะไรเนี่ยจะแบบ ต้องรู้ลึกต้องรู้จริงต้องรู้ทุกอย่างอ่ะ
เออ
อืม
แล้วก็แบบตื่นเช้ามาจองที่จอดรถไว้ให้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
รู้ไปหมดทุกอย่างเออมันก็มีทำแซวเป็นฉากไอ้แฟนพันธุ์แท้ด้วยนะ
อืม
เออชอบกินอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อืม ซึ่ง ซึ่งเรื่องเนี้ยอุ้ยเราลืมพูดตอน รีวิวว่านางเอกเนี่ยจะความจำเสื่อม หนึ่งวัน
อ่ะ
อืม ซึ่งในหนึ่งวันเนี้ยไม่ว่าเหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้นในหนึ่งวันเนี้ย ถ้าเวลาตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยเธอจะจำไม่ได้
อ่ะ
มันก็เลยเป็นที่มาของชื่อหนังว่าแฟนเดย์ก็คือเป็นแฟนกันวันเดียวพี่เต๋อก็ ด้วยความอะไรก็ไม่รู้แหละด้วยความที่ว่าเฮ้ยรู้สึกว่าโอกาสมันเข้ามาหากูแล้วเว้ยกูก็ขอใช้โอกาสในหนึ่งวันเนี้ยขอเป็นแฟนกัน ซึ่งหนังก็ไปขมวด drama ตรงที่ว่า หลังจากจบวันนี้แล้วอ่ะนางเอกก็จะจำพี่เต๋อไม่ได้อีกแล้ว ไม่ใช่จำพี่เต๋อไม่ได้แต่จะจำไม่ได้ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นภายในหนึ่งวันนี้ อืมซึ่งเหตุการณ์ช่วงท้ายเนี่ยมันเป็นแบบจุดที่ขมวดปม ซึ่งพระเอกเราก็
คือผู้หญิงอ่ะเขาอุตส่าห์ถ่ายคลิปตัวเองเลยนะบอกว่าเนี่ยต้องรักให้โอกาสผู้ชายคนนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแต่ว่ามันมาขมวดบอกว่าจริงๆอ่ะพระเอกอะไม่ได้เป็นคนที่ขี้กลัวขนาดนั้นนะ
ซื่อ อืม อืม
อ้อในเนื้อเรื่องถ้าสังเกตอะค่ะช่วงแรกเนี่ยพระเอกจะไม่ยอมสบตาจะเป็นคนหลบตาหลบตานางเอกตลอดเวลา
อืม
แต่ว่าพอมาเล่นกลางๆเรื่องช่วงที่แบบช่วงบ่ายๆของวันแล้วอะก็จะเริ่มสบตามองหน้ากันตลอดเริ่มมีความรู้สึกเหมือนแฟนมากขึ้น
อืม
แต่บุคลิกของตัวละครเนี่ยเขาจะพยายามสร้างมาว่าแบบว่าขี้กลัวป๊อตปอดแหกกากอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์ประมาณนั้นกับผู้หญิง
อืม อืม
แต่ว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยในขโมยตอนท้ายเนี่ยจริงๆมันไม่ได้ป๊อตขนาดนั้นนะมันเคยสารภาพรักกับนางเอกแล้วครั้งหนึ่ง
อืมแต่ว่าก็เป็นไปตามที่เล่าไปก่อนหน้าคือ นางเอกเห็นลักษณะพระเอกแล้ว เหมือนตีกลับอะไม่เอาอะ
แล้วแถมพอพระเอกบอกว่ามันคอยจองที่จอดรถให้คอยเอาเพลงหาเพลงที่นางเอกไม่รู้ชื่อเพลงเก่าเดี๋ยวเราค่อยพูดเรื่องเพลงเนาะก็นางเอกคือเฮ้ยถึงเป็นเราเราก็สยองนะ
อืม
คือมันอย่างนี้มัน stalker มากๆอ่ะ
อืม
เออเป็นใครก็ต้องกลัวแหละ
อืม
แต่นั่นก็คือเป็นสาเหตุที่ทำให้พระเอกเนี่ย ไม่ยอมที่จะแบบพูด ไปสารภาพรักอีกเลยเพราะว่ามันเหมือนแบบมันทำไปแล้วอ่ะ
อืม
มันไม่รอดอ่ะ
อืม
มันก็เลยเป็นที่มาของมันเป็นแรงขับดันที่ทำให้พระเอกตัดสินใจว่ายังไงก็ต้อง ตัด มันเป็นไปไม่ได้
อืม ก็ต้องคือตอนสุดท้ายเนี่ยนางเอกจะถ่ายคลิปเอาไว้เพื่อเหมือนให้เตือนตัวเองว่า เฮ้ยถ้าฉันตื่นมาแล้วฉันจำคนนี้ไม่ได้เนี่ย ฉันเห็นคลิปแล้วฉันจะรู้สึกว่าเออคนเนี้ยมันเป็นคนดีนะ
ที่ผู้ชายคนนี้เดินมาบอกเราเป็นเรื่องจริงนะอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
แต่เรื่องนี้มันก็มาเล่นปมตอนอ่ะมาหักมุมคนดูตอนท้ายว่าเฮ้ยมันมีคลิปเว้ยเฮ้ยแบบนางเอกเอารูปที่ไปเที่ยวญี่ปุ่นมานั่งดูกับเพื่อนร่วมงานอีกคนนึง
อืม ใช่แล้วมันมีคลิปตอนสุดท้าย
เหลืออยู่คลิปเดียว
ซึ่งมันจะทำให้คนดูอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องเป็นคลิปที่นางเอกอัดไว้แน่ๆเปิดมานี่มันต้องโป๊ะเชะแน่ กดว่าไม่ใช่
เป็นคลิปที่นางเอกไปดูงาน Snow Festival ซึ่งตามเนื้อเรื่องคือนางเอกอยากไปมาก
ใช่
พระเอกก็บอกว่า ไม่ใช่พระเอกก็บอกพระเอกอะตัดสินใจที่จะลบคลิปนางเอกออกแต่ว่าเก็บคลิปที่ไปดู Snow Festival เอาไว้
อืมเพราะมันไม่ได้ถ่ายตัวพระเอกอาจจะมีเสียงเข้าไปนิดหน่อยแต่มันฟัง
อืม ไม่รู้หรอกใคร
เออฟังไม่รู้หรอกว่ามันเป็นใคร
อ่า
อืม
ก็คืออยากให้เก็บความทรงจำอันนี้เอาไว้
อืม ซึ่งตอนสุดท้ายตอนที่นางเอกดูคลิปเนี่ยคือน้ำตาไหลเลย
อืม
ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ให้คนดูคิดว่านางเอกน้ำตาไหลเพราะอะไร
แต่จริงพี่เอกคิดว่าไง
พี่คิดว่ามันเป็นความรู้สึกดีๆที่มันออกมาอยู่ในหัว
ใช่แต่จำไม่ได้ว่าคืออะไร
แต่ไม่รู้ว่าแต่ไม่รู้ว่าคืออะไรแล้วไปกับใครด้วย
แล้วไม่คิดว่านางเอกจะจำได้ด้วย
อืม
อืม ส่วนปมเรื่องเมียน้อยอ่ะ
โหแม่งเป็นเรื่องธรรมดาของสังคม
เออมันเรียวมากเลยนะแต่เราเองเรา ถามว่าพอรู้ว่านางเอกเป็นเมียน้อยของผู้จัดการแล้วรู้สึกยังไงคือเรื่องเนี้ยเขาไม่ได้บอกหรอกนะว่านางเอกได้กันกับผู้จัดการแล้วแต่ล่อเขากันมา3 ปีแล้วรู้ว่าเขาก็มีเมียมีลูกอย่างเงี้ย
อืม
ยังไงก็เมียน้อยชัดๆนั่นแหละ อืม
อืม
จริงๆเราก็แอบลุ้นนะว่าไม่ใช่เป็นแค่แบบ รักกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ <laughs> สุดท้ายก็ต้องยอมรับอะว่าเออเนี่ยเมียน้อยอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม
เขาก็พยายามจะให้เหตุผลนะ
นะ อืม
ว่าการที่ใคร สักคนหนึ่งเป็นเมียน้อยคนอื่นหรือว่ารักใครสักคน โดยที่แบบไม่กล้าเข้าหาเขาอะ มันเป็นความอารมณ์ที่ไม่สามารถอธิบายอย่างเป็นเหตุเป็นผลได้
ความรู้สึกว่าที่เชื่อว่ายังไง ผู้ชายก็ พร้อมแล้วหย่าแน่นอน
ทั้งๆที่ก็รู้นะว่ามันเป็นเรื่องโกหกก็ยังฝันลมๆแล้งๆ
อืม
ก็เหมือนที่พระเอกก็ยังฝันลมๆแล้งๆว่า จะได้มีโอกาสเป็นแฟนกับเธอแต่ว่าเพอเรื่องนี้โชคดีได้มีเหตุการณ์วันนั้นหนึ่งวัน
อืม อืม ซึ่งจริงๆทางพี่โต้งเนี่ยบอกว่าในเวอร์ชั่นของที่ออกแผ่น DVD เนี่ยมันจะมีฉากจบสองแบบ
มันก็รอซื้อสิ
ก็รอซื้อว่าฉากจบอีกแบบหนึ่งมันเป็นยังไง แต่จริงๆพี่โต้งบอกไว้นะว่าไอ้ฉากจบอีกแบบหนึ่งเนี่ยคือมันเป็นแบบที่ถ่ายไว้ แต่ว่าเวลาเอามาตัดฉายจริงอ่ะเขาเลือกที่จะใช้ฉากจบแบบ นี้มากกว่า ฉากจบแบบนี้คือฉากจบแบบที่ให้คนดูคิดเอาเอง
อืม
คือมันจะจบที่ว่านางเอกเห็นคลิป แล้วก็
พี่
ผู้จัดการพี่ตุ้ยเนี่ยก็เดินเข้ามาเหมือนแบบกระลิ้มกระเหลี่ยเหมือนเดิมอ่ะ แล้วนางเอกก็แบบเหมือนแบบทำท่าทางเหมือนไม่เอาอ่ะ แล้วก็เดินออกไป
อืม
แล้วจบเลย อืม
ตอนแรกนึกว่าจะเดินไปห้องไอทีปรากฏว่าเดินออกนอกออฟฟิศไปแต่จริงๆนางโอ้เราไม่ได้บอกนี่พระเอกอะกลับมาจากญี่ปุ่นก็ลาออกแม่งไปเลย
อืม อืม อืม
เพราะว่าคิดว่าคงทนดูหน้านางเอกไม่ไหวแล้วละงานเนี้ย
อืม คือต้องการจะหลบหน้าไปเลย
อืม
เพราะคิดว่าคือในใจพระเอกคงคิดว่าส่วนหนึ่งว่านางเอกยังไงก็ จำเรื่องเหตุการณ์ในวันนั้นไม่ได้ถึงตัวเองจะหนีไป
ก็ไม่มีใครจำได้
ก็ไม่มีใครจำได้
ซึ่งนางเอกก็ตอนเข้าไปเอาของอะ ที่อยู่บนโต๊ะเด่นชัยอะ
อืม
คือเพื่อนร่วมงานบอกว่าเฮ้ย หยิบเลยครับอยู่บนโต๊ะเด่นแล้วของบนโต๊ะหายไปเรียบเลยคือเด่นชัยลาออก
อืม
กระทันหัน
อืม
แต่ว่าปฏิกิริยาของนางเอกคือไม่ได้รู้สึกตกใจไม่ได้รู้สึกถามหาเลยอ้าว ออกเมื่อไหร่ทำไมยังไงเหรอคะไม่มีเลยอะ
อืม
คือมันเป็นการตอกย้ำว่า พระเอกไม่ได้มีตัวตนสำหรับนางเอกเลย
อืม
ก็เป็นแค่คนที่แบบมันเป็นเขาเรียกมนุษยสัมพันธ์ของนางเอกเฉยๆเท่านั้นเอง
อืม อืม
ที่ทำให้พระเอกหลงรัก
อืม
เพลงพี่แจ้ เราพูดนิดนึงนะ เรื่องนี้รู้สึกว่าเพลง มันจะมี2เพลงที่เป็นหลักๆ เพลงของพี่แจ้ ชื่อเพลงฝันลำเอียง
อืม
กับอีกเพลงนึงที่แต่งขึ้นมาใหม่
อืม
ชื่ออะไรวะจำไม่ได้ละ วันเดียวอะไรก็ไม่รู้อะแต่เรารู้สึกว่าเพลงพี่แจ้อินกว่า
อืม
ทุกครั้งที่เพลงเขาขึ้นมา มันได้อารมณ์ มันทำให้เรารู้สึกว่า มันไปด้วยกันอะแต่พอเป็นเพลงที่แต่งขึ้นมาใหม่เรารู้สึกเราไม่ชอบ
อืม อืม
เพลงมันไม่เข้า
อืมผมก็ไม่รู้สึก
ไม่รู้สึกจดจำ
อืมยังจำเพลงพี่แจ้ได้มากกว่า
ถูก อันนี้การบ้านเรื่องเพลงเนี่ยแบบถูกทางครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งนี้ไม่ work อ่ะ
อืม แต่หนังเข้าฉายวันแรกก็ได้ไป8 ล้านแล้วนะ คิดว่า40-50 ล้านคงสบายๆอ่ะ
แต่ก็ผิดคาดนิดนึงนะในแง่ของการที่เป็น GTH เดิมอะ
อืม
ตอนแรกคิดว่าจะมีแฟนสนับสนุนเยอะมาก อาจจะเป็นไปได้ว่าพอมาเป็นค่ายใหม่ GDH แล้วเนี่ย น่าจะยังไม่ลงตัวเรื่องของทีมโปรโมท
อืม
เพราะว่าทีมโปรโมทเงียบอะ
จริงค่อนข้างเงียบนะ
เงียบอะ
อืม
ซึ่งถ้าเป็นของเดิมอะเรารู้สึกว่าเขาโปรโมทดีกว่านะ
อืม
มีลูกเล่นมีอะไรเงี้ย แต่อาจจะเป็นด้วยความที่เนื้อเรื่องอะ มันทำ trailer ยากอยู่เหมือนกัน เพราะเนื้อเรื่องมันเนิบ
อืม อืม
แล้วจุดหักมุมมันมีอยู่แค่ไม่กี่ครั้งไง
อืม
ก็ยากที่จะทำ trailer แล้วตัวฉากเองมันก็ ยังไม่ได้อลังวังเวอร์อะไรขนาดที่จะแบบเอามาเล่นใน trailer ได้
อืม ก็สำหรับใครที่ไปดูเรื่องนี้นะครับถ้าแบบแบงค์เข้าไปดูเลยนะก็แค่เข้าไปดูรอยยิ้มน้องมิวก็คุ้มแล้ว
ฟินฟิน
อืม
เวลาเธอยิ้มอ่ะ โอ้ ขอพูดอีกนิดนึงนะ เป็นจุดสังเกต คือเล่นดี คือทุกครั้งที่มิวเนี่ยอยู่กับผู้จัดการ พี่ตุ้ยเนี่ย
อืม
เราจะรู้สึกเลยว่าตาเธอหน้าเธอเศร้า
อืม
แม้ว่าจะยิ้มนะ แต่พอตอนที่นางเอกเนี่ยอยู่กับพระเอกช่วงที่เป็นวันเดียวอ่ะ
อืม
เราจะรู้สึกเลยว่าเนี่ยแหละ คือยิ้มที่เป็นธรรมชาติของคนที่มีความรัก
อืม
อันนี้ชอบ
อืม
ก็หมด spoil แต่เพียงเท่านี้ จริงๆก็ไม่เชิง spoil หรอกเนาะ เหมือนเรามาบ่นความรู้สึกเราอะ
มานั่งคุย
จริงๆเราก็ตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้แหละว่าฉันรู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ยรีวิวหนังไม่เป็นค่ะ
อืม
บ่นเป็นอย่างเดียว
อืม ก็สมชื่อ MAG-a-SEEN ไงเราไปดูอะไรมาเราไปซีนอะไรมาเราก็มาคุยกัน
ใช่
อ่า โอเคก็ ฝากรายการอื่นๆของพวกเราได้เลยครับ
ถ้าเราทำนะ ทำสิโอ
<laughs> ถามซี่ โอเคแล้วก็ติดตามพวกเราได้นะครับทาง www.changkuimac.com
แล้วก็มีทั้ง
ก็
facebook.com/ ช่างคุยแม็กนะคะ มา youtube.com/user/ ช่างคุยแม็ก เรา search ไปเถอะ MAG Podcast หรือช่างคุยแม็กเดี๋ยวมันก็ขึ้นมา
อืม
ไงฝาก Subscribe ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้กับพวกเรา
ครับ
หรือว่าเข้ามาเมนเข้ามาชมเข้ามาด่าได้นะคะ เราอยากให้มีคนมา feedback เรามาก เดี๋ยวเรากลัวว่าเราจะเป็นเหมือนรายการบางรายการที่ว่า ไม่มีใครฟังเราอยู่ละมั้งอะไรอย่างเงี้ย
โอเคก็สำหรับ
ค่ะ
MAG-a-SEEN ตอนแฟนเดย์แฟนกันวันเดียว ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
บ